ไม่ได้รักไม่ได้ชอบจริงๆเงี้ยอย่าเรียนเลยดีกว่าไม่ต้องเรียนหาวิชาอาชีพอื่นทำดีกว่า มันจะดีกว่า นะครับ
คิดดูให้ดีก่อน เพราะว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนการต่อสู้กับตัวเองมากกว่า เราเรียนศิลปะเนี่ย การได้วุฒิโท ได้วุฒิเอกมามันไม่จำเป็น จริง ๆ แล้วมันไม่ได้จุดจบมันไม่ได้อยู่แค่นั้น มันอยู่ที่ว่าเราสามารถสร้างสรรค์งานไปต่อเนื่องจนตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้
ก็ต่างกันนะครับชีวิตหลังจากเรียนจบกับ ก่อนเรียนเนี่ยมันต่างกันมากในแง่ที่แบบว่าเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศิลปะเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นกับคนหมู่มากมันไม่ได้เป็นกับสังคมอะไรเลย และที่สำคัญก็คือ เมื่อเราโตขึ้นมาเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วเรารู้สึกว่า มหาลัยเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในชีวิตเราบ้างเรามากเลย ต่อจากนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญว่าเราจะยังยึดมั่นที่จะทำในสิ่งที่เราเชื่ออยู่หรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นความต่างที่คนที่ไม่ได้จบมาหรือคนที่ยังไม่ได้ทำงานจริงๆเนี่ยผมว่าเขาไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง
ต่างกันต่างกันมากตอนเรียนอยู่รู้สึกแบบว่าตัวเองฟิตมาก มีแบบว่ามีใจที่มันอยากจะทำมาก คือมันมีแบบว่าสิ่งกระตุ้นด้วย คือมันเป็นความแบบว่าความฝันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะตอนเรียนเนี่ย ที่ทำงานศิลปะเงี้ยแต่ว่าพอตอน จบไปละ คือไม่ได้ทำอะไรเลยงานศิลปะคือปล่อย หายแล้วมันก็แบบว่าจะค่อยๆหายไปอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รื้อฟื้นขึ้นมานะ
ต่างต่าง อิสระวะ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องส่งงานอาจารย์ไงไม่ต้องทำงานชิ้นใหญ่ก็ได้ งานไม่ต้องบังคับให้มันออกมามันก็ออกมาของมันเอง แล้วแต่เราอ่ะเออทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราหมดเลย เราอยากทำตอนไหนก็ทำ ไม่อยากทำกูก็ทำอย่างอื่นก็ได้ เพราะอยู่ที่ร้านกูอ่านหนังสือ กินกาแฟ เออบางทีกูเขียนหนังสือบ้าง
สำหรับผมนะครับคือตอนเรียนเนี่ย เหมือนกับมีคนมาบังคับเราให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือเราได้รับอิสระเต็มที่ครับในการคิดในการวิเคราะห์ในการ ทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งตอนเรียนเนี่ยมันเหมือนกับ มันไม่จริงอ่ะ
ตอนที่เรียนอยู่เนี่ยเราอยู่ ในสังคมที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับศิลปะทุกคนเลยจริงๆ แต่พอเราจบออกมาเนี่ย น้อยมากคนในสังคมที่จะให้ความสำคัญกับศิลปะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ผมมีแต่ความสับสนมากมายในแง่ที่แบบว่ามันจะเป็นกับเราไหมศิลปะที่เราทำอยู่เนี่ย มันใช่เราหรือเปล่าหรือจริงๆเพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นณตอนที่เราเรียนอยู่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือชีวิตเรา หรือว่าเราเข้มแข็งไม่พอมันมีคำถามมากมาย จนบางทีก็ฟุ้งซ่านไปเลย
แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องทำมาหากินต้องทำงานต้องแบบ ทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น มันก็ลำบากมากกว่าครับ
ก็รู้สึกเคว้งเคว้ง มันเป็นอะไรที่ชีวิตที่เป็นชีวิตจริงอะ
อยู่ในสังคมแคบๆอ่ะสังคมแคบๆในที่นี้คือ รู้จักเพื่อนรู้จักอาจารย์รู้จักงานศิลปะ อยู่ในโลกของเรา ซึ่งใครจะเข้าใจไม่เข้าใจเราไม่สนแต่ที่แน่ๆเราเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราแสดงออกไปแต่ว่า พอออกไปทำงานแล้วนี่ได้ไปทำงานหลายอย่างมากแต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าหนึ่ง แต่จะพูดไปก็อาจจะพูดเข้าข้างตัวเองนิดนึงว่า เราอยู่กับเขาไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้ว เขาอาจจะมี ระบบการดำเนินชีวิตที่เหมือนชาวบ้านทั่วไปบุคคลทั่วไปแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่เป็นอย่างนั้นเรารู้สึกว่ามันธรรมดาไป
เริ่มหางานประจำทำพอทำทุกอย่างก็มันไม่ใช่วิถีแห่งเจไดอ่ะ เราก็ต้องไปดวงดาวดวงอื่นเพื่อลองดูว่ากว่าจะถึง เราก็ไป หาบริษัททำงาน ก็ไปทำงานบริษัทหนึ่งทำงานสักพักหนึ่งรู้สึกว่า โลกนี้ไม่ยุติธรรมอ่ะ ตาชั่งมันโดนถ่วงอันนึงอ่ะเราก็เลยต้องออก
ระบบการทำงานเนี่ยมันคือผ่านทุกขั้นทุกตอนแล้วก็มันมีระบบแล้วระเบียบแบบแผนมากซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเข้าไปต้องเจออย่างนี้แต่ว่าพอเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าจะต้อง ทำไงก็ได้ที่ให้ออกมา จากตรงนั้นให้ได้อะแต่ ก็ไม่ได้ไม่สู้นะก็สู้อยู่ประมาณนึงแล้วก็ให้เขาได้เห็นว่าเราก็ทำได้แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่อยู่ตรงนั้นมากกว่า
พอเป็นครูแล้วเนี่ย คือมันต้องรู้อะไรหลายอย่างด้วยเหมือนเราบอกว่าได้ทบทวนตอนที่อยู่มหาลัยอย่างเงี้ยทบทวนงานทั้งหมดที่เคยเรียนมาเพื่อ เอามาถ่ายทอดให้เด็ก นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันต้องใจรักจริงๆอะถึงจะเป็นได้เพราะไม่งั้นเป็นไม่ได้แน่มันจะเบื่อหน่ายซะก่อน ต้องทำอะไรซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยสอนก็สอนเรื่องเดิมแต่ว่าคือเราอาจจะเอา สิ่งที่เราได้มาจากมหาลัยอย่างเงี้ยเอามาแบบว่า ให้เด็กมันรู้ เพราะว่าเราก็จบศิลปะมาตรงๆเลยใช่ไหมไม่แบบว่าไม่ได้เรียนครูอะไรมาก่อนเงี้ยเราก็น่าจะรู้เรื่องนี้มากกว่า ก็ อาจจะช่วยเด็กที่เขาสนใจตรงเนี้ยได้ ให้แบบว่าพาเด็กแบบว่าให้ไปถึงสู่จุดที่มันแบบว่าที่เขาอยากจะทำตรงเนี้ย
การเรียนปโท จริงๆแล้วมันก็เหมือนเราอยาก สร้างสรรค์งานต่อ มันก็อาจจะเหมือนการยืดเวลาการหางานไปอีก2 ปีแค่นั้นเอง ถามว่าเรียนปโตจริงๆแล้วมันได้วุฒิมาถามจริงๆแล้วมันก็คือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมาก ถ้าเราไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่เป็นอะไร แต่ว่าเรา การทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันสามารถพัฒนางานได้มากกว่าคนที่ไปทำงานแล้ว ในความคิดนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้เรียนป.โท เพราะว่ายังไม่คิดว่า ปริญญาโทสำหรับ พวกผมก็ยังไม่เห็นความสำคัญ เพราะว่า นอกจากไปเป็นอาจารย์นะถึงจะไปเรียนป.โท เน้นเรื่องพัฒนาตัวเองให้มากที่สุด
ก็กะว่าจะ กอบโกยความรู้ให้ได้มากที่สุด <laughs> แล้วก็เอาไปประกอบอาชีพได้ เพราะในเมื่ออยากเป็นครูวุฒิการศึกษามันก็เลยจำเป็น ก็เลยคิดว่าอ่ะเรียนต่อนอกจากได้ความรู้ได้วุฒิด้วยโอเคมันเป็นชีวิตจริงจริงๆอะค่ะ
รู้สึกปริญญาโทจะเน้นหนักในวิชาเอกเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องการนำเสนองาน การส่งสเก็ตหรือว่า ความจริงจังกับตัวผลงานมีมากขึ้น
เมื่อผมจบมาแล้วอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเวลาผมจะทำงาน ชิ้นใดชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันมีการแบบ สังเคราะห์อะใช่ป่ะเขาเรียกว่าสังเคราะห์วิเคราะห์มากกว่าสมัยที่ผมเรียนนะครับ คือไอ้วิเคราะห์ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่าแบบอาจารย์มาช่วยหรืออะไรพวกเนี้ยแต่คือมันได้วิเคราะห์ ในตัวผมขึ้นมาอะไรเนี้ยเพื่อแบบ คือมันก็ได้ทำให้ งานเราชิ้นหนึ่งมันได้ออกมาแบบเราเต็มที่จริงๆอะครับ แต่อาจจะแบบ แต่มันก็เป็นตัวของเราจริงๆที่ไม่มีสิ่งอะไรมาเจือปนเหมือนตอนเรียนอยู่
ก็เหมือนเขายกเราอะอุ้มเรากลับมาที่จุดเดิมอีกครั้งอะ จุด เหมือนตอนเรียนตรีอะนะอุ้มมาปึ๊บมาวางไว้ที่เดิมแต่ตอนนี้เราไม่ต้องคลานแล้วไง เราวิ่งได้แล้วไง เราวิ่งละ ทุกคนวิ่งกันหมด แต่ผมดันวิ่งออกนอกทางอะนะวิ่ง ออก มันก็แล้วแต่
จบแล้วจะทำอะไรต่อ ก็คือที่คิดเล็งๆไว้ก็คือ อย่างน้อยก็อยากเป็นอาจารย์สอนหรือทำงานที่เกี่ยวกับด้านทางศิลปะต่อ ก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่เรายังสามารถได้ทำงานต่อ แต่ถ้าเราไปทำงานอย่างอื่นเลย ทำงานรับผิดชอบทำงานบริษัท หรือทำงานขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรมันก็คงอาจจะมีเวลาทำศิลปะได้น้อย
ทำงานศิลปะต่อแล้วก็ ต้องเป็นอาจารย์ด้วยเพราะว่า ได้คลุกคลีอยู่กับการทำงานศิลปะ สภาพแวดล้อมในการทำงานศิลปะและมันก็ได้กระตุ้นให้เราได้ทำงานศิลปะเพิ่มมากขึ้น
อย่างแรกเลยคือเรื่องตังค์ คือไม่ได้ขอพ่อแม่แล้ว พ่อแม่ไม่ได้ส่งแล้วไงเราต้องดิ้นเอง มันก็ ตั้งแต่กูขายของอะครั้งแรกมากูขายของเสร็จกูก็ อยู่บ้านเนี่ยอยากทำงานมากกว่าอยากทำงานตัวเองไง มันก็ได้คุมตัวเองมากขึ้นไม่เหมือนตอนนั้นที่เราต้องพึ่งพ่อแม่อยู่ไง มันก็สนุกน้อยลงสนุกกับเพื่อนน้อยลงนะแต่ชีวิตเราก็นิ่งขึ้นมีความสุขขึ้น ก็แค่นั้นเอง
แต่งงานแล้ว เลิกทุกอย่าง เลิกเที่ยวเลิกบ้าผู้หญิงเลิก เสเพเลิกขี้เกียจหลายอย่างก็ เปลี่ยนไปมากครับตอนนี้
คือในวงการศิลปะของบ้านเราอย่างเงี้ยผมคิดว่าแบบ ทำยังไงก็ได้ครับให้แบบเข้าถึงกับคนมากที่สุดครับ เข้าถึงกับ ชาวบ้านอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่แบบคนมาเดินสยามหรือคนที่มีเงินนะครับอยากให้เข้าถึงพวกแบบตามโรงเรียนประถมตามโรงเรียนมัธยมหรือพ่อค้าแม่ค้าหรือว่ากรรมกรก่อสร้างให้เขาแบบ ให้เขาได้เห็นความงามของมันบ้าง ก็น่าจะดีนะครับ
อยากให้ มีคนสนับสนุนงานศิลปะ ให้มากกว่านี้ ถ้ามีคนมาสนับสนุนหรือว่ามีคน มาช่วย เหลือเรื่องค่าใช้จ่ายก็จะดี
จำเป็นนะเพราะว่า <coughs> ศิลปะที่เราทำอยู่เนี่ยมันอยู่กับมนุษย์อยู่กับสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรา อยู่กับตัวเราอยู่กับคนรอบข้างบางทีมันไม่ได้สื่อสารเฉพาะที่ตัวเราเองจะต้องรับรู้บางทีต้องสื่อสารให้คนภายนอกได้รับรู้ด้วยว่า เราทำอะไรอยู่เราสื่อสารอะไรอยู่ และ อีกหลายๆอย่าง
ผมรู้สึกว่า คนที่ดูงานศิลปะเมืองไทยเนี่ยยังน้อยอยู่ แล้วผมรู้สึกว่ามันจำเป็นเหมือนกันที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจศิลปะโอเคอาจจะเป็นเพราะว่าผมเรียนศิลปะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจศิลปะมันก็จะดูเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่ผมคิดว่า ทุกศาสตร์ มันสำคัญกับทุกคนนะครับ แล้วก็ วงการศิลปะเป็นวงการที่แคบมากณปัจจุบันสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า มันยังไปได้อีกถ้าพวกเรา ทั้งเพื่อนกันทั้งกลุ่มใหญ่ๆทุกๆกลุ่มเลยช่วยๆกัน คือตัวผมเองเนี่ยก็พยายามทำในทางของผมเอง
ศิลปะ คือ มันยังอยู่ในกลุ่มของเราอยู่อะจริงๆแล้วอะมันอยู่ในกลุ่มแบบชนชั้นกลาง คนไม่มีตังค์ซื้องานศิลปะแต่ประชาชนจริงๆอะมึงถามชาวนาดิมึงถามกรรมกรดิเขาไม่มามองอยู่แล้วงานศิลปะ มันไม่ใช่บางทีมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่แบบ เราจะต้องไปทำอย่างนั้นไงแต่มันหน้าที่ของคนที่แบบอยู่ในระบบราชการอยู่ในรัฐบาลอะไรเงี้ยมหาลัยอะไรเงี้ย เขาควรจะแบบ จะส่งเสริมในเรื่องที่แบบศิลปะกับประชาชนเนี่ย ให้ดูงานเป็นอ่ะ ให้รู้ว่าศิลปะนี่มันสำคัญนะ ในประเทศที่เขาเจริญแล้วมันสำคัญมากอะไรเงี้ย มันไม่ใช่อาจจะเป็นว่าศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะ
อย่าง ตอนนี้ ที่เป็นอยู่เลยคือทุกอย่างในสังคมไทยยังเหมือนเดิมในการคิดกับเด็กที่เรียนอาร์ตว่าเป็นยังไงยังมองเราในแง่ที่แบบว่า จะว่าไปแล้วก็ต่ำอ่ะถ้าเทียบกับเชิงบัญชีหรืออะไรหรือหมอหรืออะไรจริงๆแล้ว สำหรับเราเรารู้สึก โชคดีที่ได้เรียนมา
ก็เป็นเสือ เสือก็เหมือนกับชีวิต เสือคนที่อยู่ชีวิตสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ มาก่อน แล้วก็อยู่ๆก็ต้องมา กลับมาอยู่เชียงใหม่ กลับมาทำงานศิลปะที่บ้าน พอคุยกับใครไม่รู้เรื่อง งานศิลปะ ของเราคุยกับใครไม่รู้เรื่อง คุยเรื่องศิลปะกับใครไม่รู้เรื่องที่เชียงใหม่นะฮะ ก็เหมือนกับว่างานตรงหน้านะครับ งานตรงหน้าก็เป็นภาพโมเสกเหมือนภาพเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยครับ ก็คือคุยไม่รู้เรื่อง แล้วก็รายล้อมไปด้วยคนที่เหมือนจะรู้ โอ้มาสอนนั่นสอนนี่ ก็คือเหมือนดอกบัวครับ ดอกบัวก็ขึ้น อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้แต่วาดรูปแล้วก็นั่งมองนกบินผ่าน ชีวิตกูเมื่อก่อน แล้วก็แม่งมาเกาะตรงงานศิลปะผมด้วยตัวหนึ่งคาบดอกเหี่ยวๆมาให้ ไม่เอาอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นแบบ ก็เหมือนกับ ประชดประชันชีวิตตัวเอง แล้วก็ แอบระบายอะไรออกไปในผลงานชิ้นนี้ ก็คือเหมือนกับเป็นผลงานที่เอาไว้เก็บทุกอย่างที่ เราอัดอั้นตันใจไว้เข้าไปในนั้นช่วงที่กลับมาเชียงใหม่ใหม่ๆ